ว่างหนึ่งครับว่างหนึ่งว่างหนึ่ง
รถไฟว่าง
สีอะไรวะสีชมพูปะ
คนไปไหม
ว่างว่างครับ
ว่างขึ้นเลย
แท็กว่าง
ว่างนะ
พีอาร์อะไรพีอาร์ไปเล่นรถบกันปะแน่ไปเวขู่ซะละไงแฟชั่นไม่ยอมเก็บรถละสิ
พี่รู้ใช่ไหมเนี่ยที่ไหน mark ยังผม mark ให้
สีชมพูไง
แล้ว mark ยังอ่ะ
ขับสุ่มเอา
ทางลัดเลยไง
แล้วเมื่อแล้วเมื่อคืน airdrop ยกเลิกไปเลยใช่ไหม
ไม่รู้อะพี่จำไม่ได้แล้วเนี่ย
น่าจะยกเลิกว่ะก็น่าเสียดายเลยเยอะ
ใช่อ๋อเออเออเมื่อคืนนี่เซิร์ฟแตกใช่ไหม
อืมทับแตกเลย
ใช่ทำอะไรไม่ได้ แต่โคตรหนักอ่ะผมเปื่อยจัดอะไปยิงไปยิงไป FiveM ไปยิงไอ้หลังแทนเลยอะเมื่อคืนอะ
คือเรายิงไงหลัง
พอไปถือปืนกลยิงกับไอ้หลังเลยอะไปไปเซิร์ฟของต่างประเทศอะ
อ๋อ
พาลักกี้ไปเป็นโจรอะแล้วก็ยิงพวกกันเองอะโคตรมันอะหลังแม่งด่าลั่นเลยอะ
ต้องสอบผลิตปะ
ไม่ต้องพี่
เอาแล้วมันเซิร์ฟมันไม่แตกเหรอ
เลย ไม่แตกเขาใช้คนละ base กับเราไง
อ๋อเออแม่งได้ที่ดีกว่าเราตลอดเลยแกงน่า
นี่เลยแต่ปลายทางก็เหมือนเดิมเราชนะ
อุ้ยเยส
ผมก็
โอ้ยสัตว์
เบสว่ะมีไม้ว่ะอืมแก๊งเราคนมาเยอะอยู่นะไม่ใช่แก๊งเรานี่หว่าไอ้เหี้ย <laughs> กูเรามาผิดที่มาวะน้องเราเราจะเดี๋ยวเดี๋ยวผมย้ายที่ครับพี่ชายผมตัดเดินดีกว่าน้องไปไปไปซ้ายเราเอาเราเช็คไอเดินไปเลยน้องรถทิ้งไม่ได้แหละ
เดินคู่กันเลยเราเดินคู่คู่กันเลยเบียร์
เวียดอินเวียดไม่ได้เวียดมันเยอะกว่าเรา
ไม่มีที่ชุบนะกูไม่มีที่ชุบเด้อวันเนี้ย
ไม่ครับนะไม่ครับนะพี่โป้
ไม่มีเพื่อเงินแดงหมดครับกรอบไปแปดสิบตัวเมื่อวาน
ได้อะไรได้อะไรเอาที่โชว์ไปอันนึง
อันเดียวพี่หกหกหนึ่ง
ว่ามีขอบ้างดิบอส
ครับ
อะไรมึงเป็นเวอะไรเนี่ยมึงมึงเวอะไรเนี่ยเวแบบ
ของไง
เพื่อ
อยากได้เห็นคนอื่นได้แบบ
เจ้า
อีฉากอะอีฉาก
เหี้ยเวไหนเนี่ย
ยาชุบเป็นอันนะครับ
มึงไม่มีเหลืออะไร
มีมี
ขอทำเชี่ยเลยเดี๋ยวที่คุณได้จะเอาบ้างงั้นเถอะ
วิธีประหยัดยาเขียวนะมึงเข้าไปแล้วมึงหม่งไม้จบ
โอ้โห
แน่นอนเลยนอน
วิธีอะไรนี่
นอนแน่แน่นอน
โอ้โหระวังเลยนะเอ้ตรงนี้ไม้โคตรได้เปรียบอ่ะ
ไอโป้มึงพูดเยอะมึงเอากระยาเขียวมาเลย
เล่นไม้ได้เปรียบแต่กูจะเล่นมีด
มึงรู้ได้ไงว่ากูมียาเขียวเต็ม
มันอาจจะเป็นเพราะรัชโยกูเลยรู้
โอเค
ว่าเยอะ
เช็คชื่อดิชื่อดิเช็คชื่อดิใครไปมาปรับเงินบ้างดิ
เช็คครับกำลังเช็คอยู่
สวย
เป็นเส้นเป็นเส้น
วันนี้น้อยน้อยวะ
ไอ้บ๊อบไอ้ลาไปไหนวะเนี่ยเฮียทรงนี้ไม่อยู่คู่
อยู่อยู่อยู่บอสน่าจะอยู่นะ
โบอาหายหายยกแผงดูทรงนั้นน่ะ
พี่บ๊อบเห็นอยู่บนเตียงอ่ะ
ถ้าหายก็ว่าหายยกแผง
นี่ไงไอ้นาดมาละ
เห็นนอนเห็นพี่บ๊อบนอนอยู่บนเตียงอ่ะ
แล้วทำไมจิตเจียวอยู่ไงวะ
อำนาจอำนาจยิ้มยาเขียวเราไปแปดอัน
เป็นเส้นเป็นเส้น
เดียอยู่เปล่า
กูไม่สบายไข้
ไอ้หน้าบอกเซ็นไว้ก่อน
เดียอยู่เปล่า
ทวงทวงงกเกิน แค่นี้ทวงงกเกินแปดอันเอง
ไม่ครับพี่เงินอ่ะเท่าไหร่อ่ะ
งกโพด
ไม่ได้รวยครับ
แก่
วิไม่ดูตัวเองเลย
อะไรอ่ะอา
คนแก่อย่าทะเลาะกันครับ คนแก่
ไอเดิน
จิตเจียวไปอยู่ไงวะน่ะ
ไม่ดิ
ถอดรองเท้าใส่ใหม่กันหน่อยอะหน้าบัก
ถอดแล้วไม่หายอ่ะ
มีหน้ากากอะไรที่แบบใส่ประจำตัว
หาตีมีดแทงหลังคนนึง
หาตี
จี้ก่อนจี้ก่อนจี้
กาจิมาดิ
โมงขาวครับมาม่า
โอ้ยเฮีย
จะเล่นมีดเหรอ
ใช่
รายจ้าพันละ คอมเมนต์แม่งหมื่นสองอ่ะหมื่นสองพันอ่ะเฮีย
เฮียคนมั่นใจมีดอ่ะเนาะ
หัวหัวควายปีโป้ครับ
เออกูเล่นมีดด้วย
หัวหมีไม่ใช่เหรอไอสัตว์
มึงอย่าเสลยไอ้โป้
ชื่อตัวเองมาก็ได้เผื่อฮันติ๊กอยู่
ไอ้เหี้ยนี่
มึงไม่เล่นไม้กันเหรอ
ล่ามาครับ
เดี๋ยว
สวยมากเดินได้โหดมากทุกคน
หัวหัวควายปีโป้ส้มครับ
เอา stream เกือบแตกเลยเฮีย
โป้ส้มพ่อหัวควายพ่อมึงอะ
ฮะใครเฮ้ยคนเราก็บางอยู่เนี่ย
เฮ้ยคนคนคนอินเวดอย่างหนาหนาตับอ่ะ
เลยเช็คชื่อดีขาดกี่คนของเราอ่ะ
ขาดประมาณสิบอ่ะบอสผมรู้จากสายตาแล้ว
ลุกติด คิวคิวที่ห้า
อ๋ออ๋อแสดงว่าเทปมันยัดไม่ได้แน่เลย
อำนาจอยู่เปล่า
โยโย่
ยากครับยากมันแน่น
อำนาจอำนาจมาแล้ว
วุฒิสภากับไอเจ็ดยาวแน่พี่ชาย
ไดโนอ่ะติดอยู่ในคุกเหินผิดอะไรอ่ะ
หลอดอยู่ไหน
เอ้า
ปัญญาอ่อนนะ
เสียสองหมื่น
ว่าว่าว่า
เรื่อง
อ่อนจริง
หมื่น
ข้างซ้ายดิ
เรื่องเสียเงินนี่
หลอดอยู่
เสียสามหมื่น
มันใส่กันแล้วมันใส่กันแล้ว
พี่ปิ้งอ่ะพี่ปิ้ง
พอแล้วครับจังหวะนี้นะครับ
ไอ้พวกนี้นอนไงไอ้พวกไอ้พวกไม่หลับไม่นอนก็เป็นอย่างนี้แหละ
เนี่ยพฤษภาเปิดกัน
อินเวดก็พอๆกับเรา
พี่ละบวกห้าจี๊ดพี่ละบวกห้าโลพี่
บวกห้าก็เฮียแล้วไอ้รับบอก
แต่ผมเห็นไม่ได้มีสีเขียวนะพี่บวกห้า
เรนอยู่ป่ะเรน
อ่าอ่าควักมาควัก
บวกห้าแล้วนี่
มันยังไม่ได้ตีเลยเนี่ยไม่มีสีเขียวไหมล่ะน้อง
เมื่อกี้เห็นสีขาวเลาะ
สีแดงน้อยจังวะเล่นลิฟต์ใช่ปะ
น้องทีนอยู่ไหม
มันไกลขนาดนี้เลย
ใช่แกงที่โดนที่โดนใบยกแผงปะใช่ไหม
ใช่ครับ
ไม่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 อันนั้นเดลิฟ
มันเดลิฟเปอร์
เลเลลิฟก็เคยเลลิฟก็เคยเออ
มาแล้วอินเวดมาแล้ว
ใส่เจ็ดเยียแล้ว
แล้วว่าแล้วว่าแล้วว่า
พฤษภาปะ
เย้เย้เราคนรุ่นใหญ่
ไอ้เหี้ยเหมือนรุ่นใหญ่ยืนดูไก่ตีกันอ่ะ
เย้
อ้อมขวาอ้อมขวาอย่ารีรอไปเร็วอ้อมขวาเข้าขวา
เข่ามันอ่ะใช่ไหม
ปีโป้ส้มหน้ากากควายนะครับจำไม่ได้ด้วย
ใช่ครับ
มาม่าหุบปาก
พี่มาอยู่ข้างบนพี่ฮัลโหล
เล่นขวาเล่นขวาเล่นขวา
โอ้ขึ้นโบ
ตกกระตุกมากครับ
ไปเอาให้หมด
ไปไปคนเดียวพอคนเดียวพอคนเดียวพอไปเลยลงไป
ปีโป้หัวไป
หลบหลบหลบ
ควายตีอยู่ครับ
โดน
ไปดิลงไปเล่นดิรอเฮียเลยล่ะไปดิ
เอาเดี๋ยวมีดพี่หยองกูหายพี่หยองพี่หยองอยู่ไหน
ไม่ให้เอา
พี่หยองพี่หยอง
ขวาสุดขวาสุดเฮ้ยตีตีสามแล้วเร็ว
มา
มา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 ตามลงมาเร็วหลบหลบกูเข้าก่อน
พี่หยองไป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 เลือกเลยพี่หยองล็อกพี่หยองล็อกตัว
เพื่อนก่อนรับเพื่อนก่อนรับเพื่อนก่อน
ระวังนะระวังระวัง
ไม่ได้ว่ะเพื่อนโดนจับสู้ไปเลยสู้ไปเลย
เฮ้ยเฮียไม้ระวัง
ดิชุบดิชุบดิ
ชุบอยู่
เอาก่อนไอ้ก้อนเอาก่อนเอาก่อน
เอ็งเอ็งเอ็งคิวคิว
ผมจะชุบพี่พี่ผมจะชุบ
ตายสองแล้วเพื่อน
ชุบเพื่อนด้วยนะ
ชุบแล้ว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 
ตายหมดตายหมดตาย
สวย
ชุบอยู่ชุบ
เอา
ย้ำย้ำพี่ไอ้ย้ำพี่ไอ้
แป๊บน้องตายแล้ว
ตายย้ำตาย
เอาตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้
พี่เอาดิเอาดิ
ชุบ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 เห็นบอกอินเตอร์ชุบอยู่อ่ะติ๊กตายติ๊กตาย
ให้เดียให้เดีย
ตายตายตาย
พฤษภาระวังพฤษภานะ
หมดแล้วหมดแล้วหมดแล้วชุบหน่อยไม่ต้องเอ้ย
ตายตายลุมลุมเอามีดลุมเอามีดลุม
เหลือใคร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 ใครใครตายใครตายอยู่
พี่ม้าอยู่
พี่หน้าพี่หน้าเกิดยัง
ชุบพี่ไม้
เฮ้ยซ้ายเยอะนะชุบดีชุบดีชุบเพื่อนดี
พี่หน้าอยู่ครบมีครบมีพีซ
ไอ้หนุนอยู่ไหนหนุนหนุนอยู่ไหนหนุน
พี่ครบผมเลยพี่พี่พี่หน้าอยู่พี่
เออชุบเลยชุบเลย
เฮ้ยเฮ้ยมาเติมหน่อยหลังโดนหลังโดนนี่ตายปะเด้งดิตายปะ
เด้งดิเด้งดิเด้งดิ
เข้าบึกพาเข้าอย่าลุม
เด้งดิ
ไม่ต้องลุมเอามีดพอ
ตายไปไหนเนี่ย
เดี๋ยวตายครับตายเดี๋ยวผมช่วยเองไปเลยบอสไปเลยบอสไปเลย
นะชุบผมหมดแล้วนะ
บอสไปเลยบอสไปเลย
หมดแล้ว
ฮัลโหลมาช่วยตรงเต็นท์หน่อยเต็นท์โดนเยอะ
เชื่อชุบติดอินเวดปะเนี่ย
เอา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 มาเอาแทง
ที่ชุบหมดแล้วอ่ะที่ชุบหมดแล้ว
ตายตาย
ดูเพื่อนดูเพื่อนพี่หยองเอาพี่หยองไอ้ไ
ต
ตัวหลังตัวหลัง
ไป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 ซ้ายเข้าเลยเข้า
กูชุบครบกูครบกูเดียอย่าปล่อยกู
สวยตายว้า
จะชุบหมดแล้วนะ
โดนไม้เพื่อนไอ้เหี้ย
อย่าปล่อยกู
ตายตายตาย
หมดละหมดละ
ตายหมด
สองรอบเลยเฮียรอบเดียวก็โดนไม้เพื่อน
ชุบไปชุบ
ปล่อยเพื่อนเพื่อนเกิด
พอแล้วนะไม่ต้องชุบแล้วนะไม่ต้องชุบแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวค้อนกูเองเว้ยค้อนกูเองค้อนกูเองเอง
อย่างเซ็งเลยเพื่อนอีกแล้วกู
ผมเห็นตัวนึง
ไอ้นมนม
ถอยดิถอยดิ
โทษพี่
ตายแล้วเหรอ
โทษพี่ชาย
ครับ
ไอ้ไฮชุบใครอ่ะ
บอสปะชุบบอสปะพ่อกูเอง
ไม่ใช่พ่อมึงครับเพื่อน กูเนี่ยพ่อมึง
ไอ้เหี้ยแล้ว
เพราะกูจะจีบแม่มึง
เรนน่ะเรนอยู่เปล่า
ไอ้เหี้ยนี่เอาทุกคน
เราจะหิวของดิหิวของดิเฮีย
พี่หยองถือแล้วเราทำดีไว้พี่ตีเรา
หิวของเล่นก่อน
ให้ให้พี่ให้พี่ชักเก็บนะ
ก็ไม่มีตีผมพวกผมนี่ทำอะไรไม่ค่อยได้แล้ว
เออใช่ไหมตีหยองอยู่นะหยองอยู่นะหยอง
แป๊บนึงไอ้หนุนอยู่ไหนวะไอ้หนุน
พี่คีระอยู่
เอ้ยหนุน
ไอ้หนุนตาย
ไปไปมันไปมันไปมันปล่อยมันเลยปล่อยมันเลย
หนุนน้องเล็ก
เจอตอนแรกแป้วแป้วอยู่นะตอนซ้ายมือที่แม่งมากันเยอะจัดเลยอะ มันมาจากไหนวะ มันมาจากไหนอะ
ไม่รู้เหมือนกันว่ามันน่ารีแอบชุบ
เพิ่งเข้ามา
แอบรีรีไฟเข้ามาหรือเปล่า
แอบรีไฟเข้ามาเพราะตอนแรกมันตีกันอยู่ตรงนี้
นาธานอยู่ไหม
ใช้กรอบแบบประหยัดจัดอะใช้เป็นตัวเดียว
บ่งจ้า
ลูกกระสุนยิงอ่ะมันหลุดบอส
เฮ้ยต่อยมันดิต่อยมันดิมันจะเลื้อนเก็บไอ้ช่วงเหี้ยเนี่ยต่อยมันดิต่อยสอง
นู่นนู่นเลนเลนเลนโดนบุกลุก
เฮ้ยอย่าต่อยกูตีต่อยมันต่อยมันสองคนทีบอะทีบอะทีบอะ
กับไดโนแน่เลย
บอสเกมอย่าเกม
กูถีบบอสเหี้ย
นั่น
ให้บอสเก็บจะได้
เก็บประตูเออ
เออไอ้เหี้ยเก็บไปแต่ไปใช้เองอีก
ใครเก็บปรับห้าหมื่น
เออใครเก็บ
เอาดิเอาดิ
เฮ้ยเอาเอาเอา
ใครเก็บปรับห้าหมื่นนะใครเก็บปรับห้าหมื่นนะ
คุ้มนะ
คุ้มนะถ้าเอาเข้าตัว
เอาด้วยเอาด้วยหยอกหยอกหยอก
เฮ้ยอย่าเก็บไอ้เหี้ยกูจะรีวิวเว้ยเอา
อย่าเก็บ
กูจะรีวิวกล่องสุ่มพิวดีพายไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยหลอดไม่ปล่อยอ่ะหลอดดูนะ
ไม่อยากรู้ว่าได้ได้เท่าเดิมหรือเปล่าไง
เออมึงไอ้บอสเก็บไปตี
กล่องสุ่มพิวดีพายเนี่ยอันนี้
กระเป๋าอะไรกระเป๋าอะไร
นาทานอยู่เปล่านาทานอ่ะ
อยู่ครับอยู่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 
นะติดธุระด่วนไปแล้วนู่น
เนี่ยเมื่อกี้เจออยู่เจออยู่ ครับ
ไอเดียเพื่อนกูไว้ใจมึงได้จริง
มานี่หน่อย
อะไรนะ
ธรรมดา
ๆเอาไปเยอะจัดเมื่อกี้ไม่ต่ำกว่าห้าร
ออะไรอ่ะมึงสี่กูห้าถูกปะล่ะ
ไม่ไม่กูห้ามึงสี่
ใช้ก่อนสองตัวเอง
มึงชอบสี่อยู่แล้วนี่
จริงจริงจริงผมเห็นโป้โป้หัวควายเก็บเยอะจริง
ไอ้มาม่ากูพี่มึงนะไอ้สัตว์นี่
พี่ไม่หยอกไงพี่รักหลอกยังหยอกเล่นไงหยอกไม่ได้
หัวควายเหี้ยอะไรมึงเดี๋ยว
ได้ไงพี่เขาออกมา
เมื่อกี้เมื่อกี้ยามีแปดอันแบบว่ากดไปสองทีหายไปหายไปหก
ใจอยู่ใจ
ใช้ยาไปแค่หนึ่งเองเมื่อกี้ใช้เกาะไปสี่อ่ะ
พูดถึง
ใช้กรอบไปตัวเดียว
พูดถึงหัวควายนี่มึงได้บอกวิชาลับน้องๆยัง
มึงหุบปากไอ้หยองถ้ามึงพูดอ่ะ
พี่โป้ควาย
พี่พูดเลย
ไอ้สัตว์
กูไม่ได้พูดนะ
น่าจะเข้าไม่ทัน
มึงหุบปากตามึงอ่ะ
มันคืนหมดแล้ว
โอเคที่ชุบได้สามสิบห้าอันก่อนได้แปดสิบตัว
เฮ้ยเจ็ดเยอะหลุดเจ็ดเยอะหลุด
แก๊งอื่นหมดไฟป่ะวะเนี่ยผมไม่ไม่ค่อยได้กันเลยเนี่ย
ไปเกาะอยู่ครับอย่าต่อยครับ
มันจะมีอีกใช่ป่ะ airdrop มันมีอีกป่ะ
ครึ่ง
น่าจะมี
ประกอบแป๊บนึง
อยากให้มันมีสามลูกเลยว่ะวันเนี้ย
พี่พี่ไป
ชดเชยเมื่อวานอ่ะ
ยาชุบได้ไหมพี่ยาชุบหมดแล้วอ่ะ
น่าจะเที่ยงคืนครึ่งอ่ะ
รถกำกับของมึงเร็ว
ขึ้นสี่คุณ
น้อง
ยอนอยู่ไหนวะ
น้อง
ว้าวความเราไม่เจอ